ท่านประธานที่เคารพครับผมนายชินโชติ แสงสัง สมาชิกวุฒิสภาศูนย์สามเจ็ด โทษทีครับ <laughs> ศูนย์สามสี่ กลุ่มเจ็ด จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านประธานครับ ก่อนที่จะมีการอภิปราย ผมตอบคำถาม ท่านสว ปทุมวงศ์สวัสดิ์เพื่อนรักผมนะครับ ผมตอบชัดเจนเลยครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ยกสองมือเลยว่า ผมไม่เอาคาสิโนครับท่านประธาน ผมเป็น อนุวิสามัญชุด ชุดเนี้ยชุดหมอวีเนี่ยเป็นอยู่ด้วยแต่ตอนนี้ผมขอพูดในฐานะ เป็นผู้อภิปรายครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณ รัฐบาลที่แล้ว วงเล็บเล็กน้อย ขอบคุณเล็กน้อยนะครับท่านประธานผมไม่ได้ขอบคุณเยอะ ที่ขอบคุณเล็กน้อยเพราะว่าเขาถอนร่าง เรื่องบ่อนคาสิโนออกไป ผมจึงขอบคุณเล็กน้อย ท่านประธานครับ โดยหลักใหญ่ใจความทั้งหมดเนี่ย ที่ผมขอบคุณเขาเล็กน้อยเพราะว่าจริงๆถ้าเขาเป็นคนไทยมีสติปัญญาที่จะหาเงินเข้าประเทศอีกหลายเรื่องเนี่ย เขาไม่ควรเสนอกฎหมายเรื่อง บ่อนคาสิโนที่แอบแฝงมาใน Entertainment Complex เนี่ยเข้ามา ผมจะขอพูดเพียงเล็กน้อย เพราะท่านประธานหมอวี คุณรัชนีกรได้พูดเปิดหัวเปิดประเด็นไปผมว่า ครบองค์ประกอบทั้งหมดแล้ว และวิดีโอห้านาทีเมื่อกี้ตอบโจทย์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงพิษภัยของบ่อนคาสิโน ว่ามันทำให้ประเทศชาติเราวายวอดทำประเทศชาติเรามีปัญหาอย่างไรขัดศีลธรรมอะไรทั้งหลายแหละที่เพื่อนสมาชิกผมพูดไปเนี่ยผมไม่พูดซ้ำเลย แต่สิ่งที่ผมจับเท็จ กับพรบฉบับนี้ได้ก็คือ การเปิดสถาบันบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโน เอาคาสิโนเป็นติ่งเล็กๆของพรบฉบับนี้ โดยเอาเรื่องการบันเทิง การสันทนาการ การท่องเที่ยว การจ้างงาน ที่จะเพิ่มขึ้นอีกหลายหมื่นอัตรา และก็บอกว่า ประเทศไทยจะได้ภาษีอย่างมากมายกับการ Entertainment Complex โดย มีบ่อนคาสิโน ท่านประธานครับ แต่ในเนื้อใน เนื้อแท้พรบฉบับนี้ หลอกประชาชนครับ แหกตาประชาชน ผมไม่กล้าใช้คำว่าเขาลวงโลกผมกลัวมันจะไม่สุภาพ แต่ท่านหลอกตาประชาชนอย่างใดก็แล้วแต่ท่านหลอกกรรมาธิการชุดที่นั่งข้างบนเนี่ยไม่ได้หรอกครับ ท่านหลอกบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นสวเป็นบุคคลที่ มีคุณค่าทางสังคม ผมสายตาสั้นผมมองอาจจะไม่หมดนะครับท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ ท่านอาจารย์แก้วสรรอาจารย์คำนูนท่านอาจารย์จรัญท่าน วุฒิสารอะไรเหล่านี้ ท่านหลอกคนเหล่านี้ไม่ได้หรอกครับ เพราะหัวใจของการเปิดบ่อนคาสิโนเนี่ย มันไม่ได้สร้าง คุณค่าหรือประโยชน์อะไรกับสังคมไทยเลยตามที่ เพื่อนสมาชิกผมได้อภิปรายไปผมยืนยันแล้วว่าผมจะไม่อภิปรายซ้ำ แต่สิ่งที่ผมจับโป๊ะ จับโกหกรัฐบาลชุดนี้ได้อีกเรื่องก็คือ มีท่านกรรมาธิการวิสามัญของผมผมจำชื่อไม่ได้ ท่านถาม ผู้แทนรัฐบาลที่มาให้ข้อมูลว่า ถ้าเราทำ Entertainment Complex โดยไม่มีคาสิโนได้ไหม คำตอบอย่างชื่นหน้าตาบานของผู้มาให้ ข้อมูล เขาตอบอย่างนี้ครับ เขาบอกว่า ถ้ามีสถานบันเทิงครบวงจรแล้วไม่มีบ่อนคาสิโนเนี่ย จะมีใครเขามาลงทุนล่ะ ผมจำติดสองหูเขาตอบในกรรมาธิการว่าแล้วจะมีใครเขามาลงทุน เพราะฉะนั้น แปลเป็นอื่นไม่ได้เลยครับ แปลได้อย่างเดียวว่า ผู้ที่เสนอพรบฉบับนี้มา ก็คือ ชุดที่แล้วนะครับไม่ใช่ชุดปัจจุบันนี้ เมื่อท่านตอบอย่างนี้แปลว่า ท่านหลอกประชาชน ท่านหลอกสังคม ท่านเอาบ่อนกาสิโนเป็นติ่งเล็กๆในพรบ แต่จริงๆแล้ว นั่นคือ หัวใจหลักคือหัวข้อใหญ่ของท่าน ท่านไม่ได้ต้องการจะเปิด อย่างอื่นจริงหรอกท่านต้องการเปิดบ่อนครับ ผมสัญญาท่านประธานว่าผมจะพูดสั้นเพราะไม่ต้องพูดซ้ำกับ เรื่องเพศภัยปัญหาทั้งหลายของบ่อนไปแล้วก็ขอพูดสั้นจริงๆว่า ท้ายที่สุดผมขอภาวนาให้ รัฐบาลใหม่ ของผม ที่กำลังจะแถลงนโยบายในอีก สองสาม วันข้างหน้านี้ ได้โปรดอย่ามีนโยบายเรื่องบ่อนคาสิโนอย่างเด็ดขาดแล้วท่านจะอยู่ยาว อยู่ยาวหมายถึงเลยสี่เดือนก่อนนะครับไม่ได้อยู่ยาวตอนนี้ สุดท้าย ข้ออ้างของคนกลุ่มหนึ่งว่า เรา ไม่สามารถปราบบ่อนคาสิโนได้ ก็เลยประชดประชันว่า เปิดบ่อนให้มันถูกกฎหมายเสียเลย เป็นการแก้ไขที่ไร้สมองมาก ผมไม่กล้าว่าปัญญาอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหยาบครับผมผมไม่ได้พูดนะครับท่าน ผมสรุปว่า มีโจรผู้ร้ายเยอะ ปราบไม่หมด ก็ต้องปราบกันต่อไป ไม่ใช่มีโจรผู้ร้ายเยอะ งั้นแม่งให้มีโจรทั้งประเทศเลยอันนี้ ไม่ดีครับท่านประธาน ก็สรุปขอขอบคุณคณะกรรมาธิการชุดนี้ ที่เรายัง รักประเทศชาติโดย ไม่เห็นด้วยกับการมีบ่อนคาสิโนสำหรับประเทศไทยครับกราบขอบพระคุณครับ